แล้วนี่เป็นไรเนี่ย เหม็นอะไร
เหม็นนก
อู้น้องหมีตัวนั้นเขากำลังทำอะไรอ่ะ
มันชอบกินข้าวโพดอ่ะ
เนี่ยเขาโพดพอดเฟียนะมันตกอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เนี่ยไม่ได้กินเลย มีลูกน้อยอยู่ในน้ำด้วยครับเพื่อนๆเห็นเบ้า นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวจิ๋วนี่ไง
ตัวจิ๋ว
โอ้โห เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้โห พี่แรดตัวใหญ่มากเลย
ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
จับได้เลย
ขอจับหน่อย
ว้าว <laughs> อุ้ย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 เอาไปหมดเลย นี่
RS DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
เพื่อนๆวันนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่สวนสัตว์ขอนแก่นกันนะ
ไปกันเลย
เด็กๆเตรียมขึ้นรถกอล์ฟเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์ข้างในกันนะคะพร้อมไปยัง โอ้ไปแล้วไปกันเลย โอ้โหเป็นไงพี่พอสดีเปล่า เฮ้ยลมเย็นมากเลยอะ
ไม่มาอะไร
เฮ้ยตัวอะไรอะตัวนั้นน่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยมองไม่ทันเลยเป็นหิน
ไว้ลูก้
โอ สวยมากเลยอะเราผ่านกำแพงกันมาแล้วนะ
อะไรอ่ะ
นี่เด็กๆเราถึงดงอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยตัวอะไรอะ นี่มันนกฟลามิงโก้นี่นะนั่นไงนกฟลามิงโก้เพียบเลยโอ้โหสวยมากเลยอะ เฮ้ยมันกินน้ำกินน้ำ เอ้ยน่ารักอะ
เอาไปดิ ไปก่อนนะ
พี่เฟียสเจอตัวอะไรหรอ อ๋อแล้วนี่เป็นอะไรเนี่ย เหม็นอะไร
เหม็น นก
ไหนนกตัวไหนนั่นหรอนก อะไรพี่โฟกเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ตายแล้วพี่โฟกเหม็นหนักมากเพื่อนๆนั่นไงนั่นไงนกตัวนั้นนี่มันกำลังทำอะไรเนี่ย โอ้ยเขากำลังกินน้ำอยู่ เฮ้ยเหมือนเขากินปลาด้วยครับเพื่อนๆเห็นเบ้าอ๋อมันเลยมีกลิ่นเหม็นนี่เอง
มินิกิ้ง
เด็กๆตอนนี้เราถึงสถานีน้องหมีแล้วนะ โอ้โหพี่โฟกน้องหมีเขากินอะไรอะครับ
กล้วย
โอ้โหกล้วยกับข้าวโพดนะครับนี่พอสเฟียสกล้วยคนละลูกอะเอาไปให้มันกินนะ
มันนอนเกา
อู้น้องหมีตัวนั้นเขากำลังทำอะไรอะเฮ้ยเขานอนหลับสบายเลยครับนี่นอนหงายโชว์เพื่อนๆเลยอะ โอ้โหดูตัวนั้นดิตัวนั้นมันกำลังจะเอาอาหารใช่เปล่า เอ้าพี่เฟียสพี่เฟียสโยนอาหารตกน้ำอ่ะ
ช่วย
โอ้พี่โฟกโยนให้มันโดนมาหน่อยนะมันจะได้กินง่ายๆนี่เขาจับกินของโฟกหรือยังอ่ะ
บาบาดูเขาทำอะไร
โอ้ นี่ไงพี่โฟล์คโยนไปแล้ว
มันชอบกินข้าวโพดอ่ะ
ใช่ข้าวโพดอ่ะเนี่ยข้าวโพดพอดเฟียนะมันตกอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เนี่ยไม่ได้กินเลย นี่มันกินของเราแล้วเห็นไหม นี่แทะกินใหญ่เลยครับ เอาพี่หมีพวกเราไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อุ้ยน้องทำอะไรอะ่ะ นี่โซนนี้เป็นตัวอะไรรู้หรือเปล่าโซนนี้จะเป็นหนูยักษ์พี่พอสเขาเรียกว่าคาปิบาร่าไหนนะน้องคาปิบาร่านะ เจ้าหนูยักษ์ใช่เปล่า ไหนไหนไหนเอ้ยน่ารักจังเลยอะมีตัวเล็กๆด้วยเห็นไหม มีลูกคาปิบาร่าด้วย
ตัวใหญ่ด้วยมีตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ก็น่ารักแม่มันกับลูกมันนี่พี่โฟล์คมาดูตัวนี้ดิตัวนี้แอบมากินอาหารอยู่คนเดียวอ่ะไม่มีเพื่อนเลยเห็นเปล่า
มาดูดิ เขากิน
มามา
อาหาร
ลูกมันจมน้ำ
ไหน ไม่เขาไม่ได้จมน้ำนี่เขากินอาหารในน้ำเลยนะ
เขาดำน้ำเห็นไหม
นี่เขาเล่นน้ำได้ด้วยนะ
เขาดำน้ำเขาดำน้ำ
อะไร
เห็นไหมเขาดำน้ำน่ะ
ไหนพี่โฟล์ค
เห็นไหมเขาดำน้ำ
นี่ไง
อุ้ยจริงๆด้วยมีลูกน้อยอยู่ในน้ำด้วยครับเพื่อนๆเห็นเป้า
น้อยดำน้ำได้ด้วย
ไหนๆเขายังไม่โผล่น้ำออกมาเลยอะนี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวจิ๋วนี่ไง
ตัวจิ๋ว
นี่น่ารักอะ <laughs> ตัวจิ๋วน่ารักมากเลยอะ
อันนี้
เฟียอยากเลี้ยงเหรอโอ้ยอยู่บ้านเราจะมีบริเวณแบบนี้ให้เขาเลี้ยงไหมเนี่ย ดูดิตัวใหญ่มากเลยอะมีหนูเต็มเลยใช่ไหม หนูว่ายน้ำหนูยักษ์นะครับคาปิบาร่านะครับบอสอยากได้ตัวเล็กๆไปเลี้ยงเหรอลูกเขาใช่เปล่า
มาดูมันคลอดลูก
ฮะอยู่ไหนนั่นไงเป็นดงเลยครับเพื่อนๆโอ้โห เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น น้องหนูเต็มเลยครับเพื่อนๆดูดิ
เขาตกแต่ตัวนั้น
เอาตัวนี้ก็ยังกินเหมือนเดิม ว่าไงเจ้าหนูน้อย โอ้ตอนนี้พวกเราอยู่ใกล้ๆคาปิบาร่าเลยนะนี่มีหลายตัวเลยดูดิ
ดูใจ
ชอบตัวนี้
ตัวเล็กๆจิ๋วๆอย่างนี้หรอ นี่เขาเป็นลูกคาปิบาร่าน่ารักมากๆเลย
เมื่อกี้ตัวนี้มันกระดิกหัว
ไหนมันทำหูยังไง
มันทำแบบนี้
เอ้ยหู มันกระดิกหูได้ด้วยหรอ
มันมาจับได้เปล่า
นี่ตัวนี้กำลังนอนหลับ <laughs>
อันนี้ก็หลับอันนี้ก็หลับ
ใช่หลับทุกตัวเลยแสดงว่าตอนนี้เป็นเวลานอนของเขาแล้วแหละ
อันนี้ก็หลับอันนี้ก็หลับ อันนี้ไม่หลับ
นี่เจ้าตัวนี้กำลังกินน้ำอยู่อุ้ยน่ารักอ่ะ น้องหน้าตาแป๋วแหววมากเลยอะครับ
มาพี่โออยากได้ พี่ว่าอยากเอาไปเลี้ยงนะ
ฮะอย่าบอกนะพี่โฟล์คจะเลี้ยงคาปิบาร่า
ใช่
โอ้ยตายแล้วพี่โฟล์ครู้หรือเปล่าว่าคาปิบาร่าตัวเล็กๆขนาดเนี้ยมันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะ พี่โฟล์คจะเลี้ยงไหวเหรอครับ
เลี้ยงไหวเอาเป็นเพื่อนหนูหอมไง
โอ้ยมาว่ามันน่าจะกินหัวหอมแล้วตัวมันใหญ่มากเลยนะ <laughs> ป้าเด็กๆเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปกันนะครับ
มาไปกันแล้ว
โอ้โห พี่แรดตัวใหญ่มากเลย เด็กๆให้อาหารเขานะครับอุ้ยมีน้องตัวอะไรเนี่ยอันนี้ตัวอะไรคะ อันนี้คือตัวเจมบอกนี่ลักษณะคล้ายๆกวางเลยอะแต่ลายเขาจะเหมือนม้าลายเห็นไหมพี่พรให้ตัวนี้บ้างหน่อย เย้ <laughs> ได้กินแล้ว
มันเหมือนตัวกะโหลกแล้วมันก็เป็นแบบนี้
เอาป๊าป๊าจะจับนอแรดเหรอ <laughs> ไหนไหนใครกล้าจับบ้าง เราเคยจับหลายรอบแล้วนะตัวเนี้ย
กล้าจับกล้าจับ
เอา ขอจับหน่อยนะ
ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
จับได้เลย
ขอจับหน่อย
นี่ไงอุ้ยมาม่าจับนอแรดได้ด้วย <laughs> โอ้โหน้องใจดีนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
มาจริงเร็ว
ใช่มันดึงอาหารไปเลยเหรอนี่ไงอาหารตกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาม่าจะช่วยเขาเอง
มา
โอ้โหดูน้องกินจุมากเลยอ่ะดูดิโอ้โหตัวอ้วนๆเลยอ่ะ พอให้อาหารเขาแล้ว เร็วๆเขากินไม่พอหรอกเขากินเยอะมากเลยนะครับกินเป็นตันๆเลยนะเนี่ย นี่ไงนี่ไงเอาให้เขาเลย ว้าว <laughs> อุ้ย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 เอาไปหมดเลย นี่ โอ้โห อุ้ยตัวใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆว้าว